เดี๋ยวทำน้ำยำใส้ตันนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บอ่ะ ใส่ใส่เลย
ไม่ใช่วะ
เอาใส่ ถ้าลูกนาวขวดนู่นไหมแม่ตี
เดี๋ยวนั้นนะ หัวเพื่อนไม่พอ
อืม ปิด ไม่ได้น้ำหมดเตรียมเลย
เดี๋ยวนั่นเลย
ไม่
หัว
เดี๋ยวเอาขวดนู่นมาได้นี่แบบว่า ของเลย
นิดเดียว
กับข้าวหมาพี่น้องเออวันนี้ไรยัง น้ำหมดเตรียมดองนะคะ ใส่ตัน ใส่ตันเผ็ดนาย
หนูมองมาเลย ปักนี่ตอนนี้เอาไว้ใส่อะไรมั้งไหม ถ้ามันเคย
มา ไม่ใช่อันนี้หมากแรง
เอาไว้ได้ไม่ใช่คือ
อืมตังโอ เซ็ต อืม หน้าตายำใส้ตันยำรัวรัวกลัวกลัวแบบเนี้ยกินร้อยพี่น้องอะ ปีตี้ปีตั้นมันแจ้ อืม เอาจิ้ม กลัวกลากลากลาเสร็จแล้วนะคะยำใส้ตัน เอาเสร็จนะคะ ยำใส้ตัน แต่ยำไม่ได้ใจแต่อะไรกินร้อยพี่น้อง
อย่ารู้
ถ้าปีตี้ปีตั้นมาแล้ว เลี้ยงมาก เอาเสร็จ เอาเดี๋ยวทำน้ำ ราดข้าวมันไก่ เอาเสร็จแล้วนะคะยำใส้ตัน